สวัสดีครับวันนี้เรามารีวิว mentor บ้างนะครับ mentor 350ใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
ตอนแรกปรึกษากัน คิดว่าไม่น่าได้ถึง350เนาะ
ใช่ค่ะ
อ่า เป็นไงแต่คนไข้อยากได้ประมาณ350
ใช่หนูอยากได้ใหญ่ๆเลยไหนๆทำแล้วเลยอยากได้ใหญ่
อ๋อโอเคแต่เขาคนนี้ก็ใส่ oversize นิดหนึ่งนะคะแต่ก็เรียบร้อยดีไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ช่วงแรกมันเจ็บมากไหมครับใส่ค่อนข้างจะตึง
<laughs> ช่วงแรกจะตึงหน่อยค่ะแต่พอสักประมาณสักเริ่มสัก2 สัปดาห์อาทิตย์หนึ่งก็คือ เริ่มอยู่ตัวแล้วค่ะไม่ตึงแล้วไม่ได้รู้สึกหนักหน่วงมากอะไรขนาดนั้นค่ะ
อืมเอาถามตั้งแต่ผ่าตัดนะ ผ่าตัดตอนผ่าตัดรู้สึกตัวไหมคะ
ตอนผ่าตัดก็คือหมอดมยาแนะนำตัวแล้วก็คือไม่รู้สึกเลยค่ะจากนั้นก็คือไม่รู้สึกเจ็บอีกเลยไม่รู้สึกตัวเลย
ดมยา อ่า อ๋อมารู้สึกตัวที่ห้องพักฟื้น
<laughs> ค่ะ ใช่มารู้สึกตัวที่ห้องพักฟื้นค่ะ
ครับผมแล้ว หลังจากนั้นก็ขึ้นไปนอนใช่ไหมคะวันแรกก็เพลียๆหลับ
ค่ะ เออ หนูเพลียแต่ว่าหนูไม่ถึงกับหลับค่ะแต่ก็คือเดินได้ปกติไม่ได้เจ็บมากอะไรคือเราผ่านการผ่าคลอดมาแล้วอ่ะคืออันเนี้ยมันชิลมากเลยมันไม่ได้เจ็บ
อืม
<laughs> อะไรเลย
<laughs> โอเค ค่ะช่วงแรกถ้าเรารู้สึกว่าทำนมเนี่ยมันยุบไหมคะ เสริมหน้าอกแล้วที่เขาบอกว่าเสริมหน้าอกเสริมไปเลือกใหญ่ๆหน่อยแล้วมันจะยุบเนี่ย
ใน
จริงไหมคะ
ความรู้สึกมันยุบไหมมัน จากตอนที่เราออกมาจากห้องผ่าตัดมันก็เหมือนจะยุบลงหน่อยนึงปนอาจจะเป็นการบวมหรือเปล่า
อืม ใช่ค่ะใช่
ยุบจากการบวมแต่ไม่ได้ยุบจากขนาดซิลิโคนหรอกเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่
ที่เข้าใจถูกต้องแล้วล่ะค่ะ
ค่ะมันเป็นยุบจากการบวมมันไม่ใช่ยุบจากซิลิโคนหรอกค่ะ
ค่ะ อืม นานไหมครับกว่าจะนิ่ม
นานไหมกว่าจะนิ่มหนูจับตั้งแต่วันแรกมันนิ่มตั้งแต่วันแรกแล้วนะ
อ่าโอเค
<laughs> ใช่เพราะว่าซิลิโคนมันนิ่มมากเลยอ่ะก็คือจับตอนนี้ก็นิ่มปกติอะค่ะ
ค่ะ อืมครับผม
นิ่มตั้งแต่ช่วงแรกๆแล้วไม่คือซิลิโคนไม่คือไม่แข็งตัวเลย
ครับ ครับผม
ก็คือนิ่มปกติ
อืมโอเคดีค่ะขอบคุณมากนะคะไม่ชาไม่อะไรนะชาไหมคะ
ไม่ชาค่ะรู้สึก
มี รู้สึกปกติบางคนรู้สึกเจ็บหัวนมเราเจ็บไหมคะมีไหมคะ
ใช่ค่ะ ช่วงแรกเจ็บอยู่ค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็คือรู้สึกปกติแล้ว
ครับผม
ก็คือ
อืม
มีความรู้สึกปกติ ค่ะ
อืมโอเคขอบคุณมากนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันอีกนะตอนนี้สัก
ค่ะ
ผ่าสักเดือนกว่าๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอันนี้เดิม
เดือนกว่าๆก็เดี๋ยวนัดอีกทีตอนครบ3 เดือนแล้วกันนะคะ
ค่ะได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ